สวัสดีครับมาพบอีกเช่นเคยนะครับกับร้านประดับยนต์ Maxcarzine นะครับ วันนี้มาดูงานแต่งไฟหน้ารถนะครับของ อ่า Civic FC นะครับ คันนี้ก็จะติดตั้งเป็นไฟ หน้านะครับ ไฟหน้าซีนอนนะครับ เป็นสีขาวนะครับ เพิ่มกำลังไฟให้เข้มขึ้นนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นไฟทับทิมนะครับ ไฟ daylight นะครับ ไฟ daylight ด้านหน้าเป็น Mustang นะครับ Mustang สไตล์นะครับ จะมี สาม ขีดนะครับทำให้ดูสปอร์ต ดูสวยงามขึ้นมานะครับ พร้อมกับไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับ ไฟ daylight ก็สามารถกระพริบได้นะครับ เปิดไฟขอทางนะครับ จะกระพริบเป็นสีส้มนะครับ เปิดไฟ เลี้ยวด้าน ขวาก็จะกระพริบด้านขวานะครับ เปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายก็จะกระพริบด้านซ้ายนะครับ แล้วก็มาดูไฟแต่งด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะใส่ไฟทับทิมนะครับ ไฟทับทิมสี แดงนะครับ ด้านล่างนะครับ เป็นสไตล์ Mustang เช่นเดียวกับไฟเดย์ไลท์ด้านหน้านะครับ พอตีไฟขอทางก็จะกระพริบเช่นกันนะครับ พร้อมกับด้านหน้าเลยครับ ส่วนชุดแต่ง ส่วนชุดแต่งคันนี้ก็จะใส่เป็นลิ้นแต่งรอบคันนะครับ ลิ้นแต่ง ดูจากด้านท้ายได้ครับ ด้านท้ายก็จะเป็นครีบ คาร์บอนนะครับ แล้วก็ลิ้นด้านข้างนะครับ แล้วก็ลิ้นด้านหน้านะครับ เป็นคาร์บอนสไตล์นะครับ ทำให้ดูสปอร์ตและดู หรูขึ้นมาเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้เลยนะครับ ร้านแต่งรถ Maxcarzine โทร ศูนย์ เก้า สอง สาม หนึ่ง หก เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ หรือทาง ไลน์ at maxcarzine dot com นะครับ มีแอดขึ้นต้นก่อนนะครับ พร้อมด้วยชื่อร้าน Maxcarzine เลยนะครับ สนใจแต่งไฟสวยๆ พร้อมชุดแต่งของ Civic FC ติดต่อได้เลยนะครับ Maxcarzine ครับ ขอบคุณครับ